สวัสดีครับผมชื่อวิรัติรักเมืองครับทำงานบริษัทครับเป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับเมื่อก่อนนี้รู้สึกว่าตัวเองเดินก็เหนื่อยหายใจก็ไม่อิ่มครับกลางคืนนอนไม่หลับครับมันจะมาง่วงตอนที่ทำงานตอนกลางวันครับเวลานั่งอยู่นั่งนิ่งๆไม่ได้นะครับง่วงหลับตาทีไรก็คอยแต่จะหลับครับ ถ่ายไม่ค่อยจะออกมันอืดท้องครับต้องใช้ยาระบายสามวันต้องกินยาระบายทีหนึงครับเพราะถ่ายไม่ออกถ่ายออกมาก็เป็นก้อนก้อนเหมือนชี้กระต่ายก้อนก้อนเป็ดเป็ดเ,ดเ,ดเดงั้นวันไหนถ้ากินเหล้าหรือกินสุลาเนี่ยวันนั้นอ่ะถ่ายออกมานี่เลือดสดๆสดๆเลยครับแดงติดคอหานตอนนั้น ยังไม่ได้ไปหาหมอเลยก็คิดว่าตัวเองเป็นลิซดวงตอนนั้นนะท้องที่ท้องอืดถ่ายเป็นเลือดนะผมก็ซื้อแต่ยาหมอร้านขายามากินยาแก้อกเสแก้ลิซดวงผมก็ซื้อมารู้ต่อตอนปีห้าแดไปเช็คโรงพยาบาลพอตรวจเช็กที่โรงงานแล้วมันเจอค่าตับมันขึ้นเยอะไงมันเหนื่อยด้วยผมก็ต้องตัดสินใจไปเช็คที่โรงพยาบาลเลย ตรวจซ้ำอีกทีหนึงไปถึงบ้านหมอว่าให้เจาะเลือดตอนนั้นค่าตับขึ้น400โอ้หมอหมอเห็นก็ตกใจโอ้400เลยเนี่ยถึงขั้นตับวายเลยนะเนี่ยหมอบอกหมอก็เลยนัดอันตศซาวไปเจอนี่เจอนิ้วในถุงน้ำดีไขมันพอกตับโอ้มาหมดเลยก็นนี่เครียดมากเลยครับตอนนั้นเครียดอยู่คนเดียวไม่ได้บอกใครครับ คิดว่าโอ้จะรอดหรือเปล่าเนอะ <g ül> ลูกก็เรียนหนังสือไม่จบลูกก็ยังเล็กๆอยู่ทำไงวะแล้วก็ภาวนาอยู่ในใจก็ให้ลูกเรียนจบก่อนเถอะก็ตายคิดจนสว่างครับวันนั้นกลับไปจากหาหมอาบอบอกว่ามมเป็นรัฐตปเสบสี <c oughs> เล่นเฟสอยู่เล่นเฟสไปเล่นเฟซมาพอดีเจอพี่คนหนึ่ง เขเป็นโรคปอดระยาสุดท้ายก็เข้าไปถามพี่โพยิตินตัวนี้ผมเป็นโรคตับกินได้ไหมเขาบอกลองมาดูมาปรึกษาดูพี่เขาก็ชวนเข้าไปผมก็ตัดสินใจไปเลยยังไงยังไงก็ต้องกินพรลองมาหลายตัวแล้วตัวอื่นก็กินแล้วทรงตัวทรงตัว,ตวไม่หายสักที ก็หมดไปหลายบาทแล้วลองมาตัวนี้มันกินไปได้สักพักหนึ่งอีกสามเดือนไปตรวจมันลดลงครับลดลงหมดเลยเจอโพนีตินนี่เลยครับช่วยให้ร่างกายผมสดชื่นแข็งแรงขึ้นมาตอนนั้นน้ำหนักแค่59ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมา67-68แแล้วเนี่ยกินข้าวได้กินอะไรก็อร่อยครับ ทุกวันนี้ต่อคุณโคดีตินมากๆเลยครับ